Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Masterkey ครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนจะแข่งขันร้องเพลงเรามาเล่นเกมแจ้งเกิดกันก่อน เกมในวันนี้คือเกมดารากลับหัว โดยทางทีมงานจะนำภาพดารามากลับหัว แล้วให้ทายว่าคนในภาพคือใคร ซึ่งตัวแทนของกรรมการในวันนี้เป็นพี่ตั๊กไม่รอช้าเราไปดูกันเลย
ถ้าพร้อมแล้วภาพที่หนึ่งครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่
ใครครับเร็วครับคุณดาวไม่ได้
พี่เอมมี่เอมมี่ครับ
เอมี่ไหน
เอมมี่กลิ่นประทุมครับ
เอมี่กลิ่นประทุมถูกครับผม คุณดาวนำไปหนึ่งคะแนนแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วรูปที่สองครับ
นี่ ใบเฟิร์นค่ะ
น้องใบเฟิร์นถูกต้อง ใครไม่พร้อมเตรียมตัวไว้แอร์หนึ่งคะแนนดาวหนึ่งคะแนนรูปที่ สามครับ อุ้ย คุณตาครับ
เกรด
คุณเกรซนะครับพระเอกหนุ่มของเราถูกต้องครับ หนึ่งคะแนนและกรรมการแหมสร้างชื่อได้นะครับมีคะแนนนะครับคราวนี้
เออ ได้หนึ่งคะแนนได้โอเค
รูปที่สี่ครับ อุ้ย เร็ว
เอาแม่ แม่
ฮะเอาไหม
แม่ยังไม่ดูเลย
ช้า
อะไรนะ
ช้า
ผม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 ได้ผมได้แป้งออนจิราครับ
ช้า ช้า ได้เลยครับ แป้งออนจีลาถูกต้องครับคุณดาวครับ เท่ากับคุณดาวตอนนี้นำไปสองคะแนนแล้วเพียงอีกรูปเดียวคุณดาวจะชนะเลยนะครับ
เฮ้ยโอ้โหดาว
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าพร้อมแล้ว
ดาวไปสองแล้วเว้ย
เราตั้งแผง
รูปมาครับ
พี่พี่เคนธีรเดช
คุณเคนธีรเดชถูกต้องครับ เอาละแอร์กับดาวตอนนี้เต็งอยู่นะครับและ รูปต่อไปครับ
เฮ้ย
อะไรครับเร็ว
แม่ แม่พี่โออนุชิต
เอ๊ะ โอ้
เร็ว
โอ้
ใคร
โอ้อะให้มันก็ได้อ่ะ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 โอ้โอ้ลูกโอ้โอ
เอาใค้รใคร
โออนุชิตค่ะ
คุณโออนุชิตถูกต้องครับ ตอนนี้ขาดคุณออฟคนเดียวนะครับยังไม่มีคะแนน พร้อมนะ ถ้าพร้อมนะรูปต่อไปครับ
พี่เชียร์ที่คำพรค่ะ
โอ้โห
พี่เชียร์ถูกต้อง ทำให้น้องแอร์นะครับถึงสามคะแนนก่อนก็น้องแอร์ชนะรับคูปองเติมน้ำมันจากสถานีบริการน้ำมันพีทีมูลค่า หนึ่งพัน บาทไปครับ และสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านอยากร่วมสนุกก็ง่ายๆนะครับเข้าไปที่ Facebook ของเรา Masterkey ที วี สาม มีรางวัลมอบให้จากสถานีบริการน้ำมัน พี ที ด้วยครับ
เป็นคุณแอร์ที่เอาชนะไปได้เก่งมากๆ แล้วผู้เข้าแข่งขันในวันนี้จะเป็นใครเราไปชมกันเลย
นักร้องคนต่อไปเนี่ยนะครับแม่เขาป่วยถึงกับขั้นเสียชีวิตมาพบกับคุณออฟต้าครับ
สวัสดีครับผมออฟต้ากฤษดานุเสกครับก็ตอนนี้ผมเปิดธุรกิจร้านอาหารอีสานครับ ลักษณะงานนี้ต้องใช้รถไปซื้อของเป็นประจำก็มีเวลาที่จะซ้อมร้องเพลงอยู่บนรถเพียบเลยครับ วันนี้ผมจะไปร้องถล่มดาวครับขอให้ผู้ชมทางบ้านช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ออฟต้าแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ครับผมสวัสดีครับผมออฟต้านะครับผมกฤษดานุเสกลมชิดครับ
โอเคแล้วคุณแม่เคยป่วยเป็นอะไรครับ
คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองครับ ก็จริงๆแล้วคุณแม่ป่วยหนักมาสามรอบครับผม
อ่าฮะ
จะมีครั้งหนึ่งที่ ป่วยครั้งที่สามเนี่ย คุณแม่เนี่ย ตัวบวมแล้วนะครับตัวบวมหมอเขาบอกว่า ไม่ไหวแล้วนะสายน้ำเกลือก็เรียกญาติทุกคนเข้ามาบอกว่า ต้องทำใจนะอย่างเงี้ยครับผม แต่พอดี มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนิดหน่อยครับ
ทำยังไงครับเกิดอะไรขึ้น
คือปกติแล้วคุณแม่ชอบฟังเพลงมากหมอลำลูกทุ่งเลยครับครับผมก็เลยเรียกผมเข้าไปครับผมไปร้องเพลงให้ฟังที่ที่แกชอบอยู่ข้างเตียงเกาะเตียงอยู่แล้วก็บอก <laughs> ร้องเพลงที่แกชอบเลยก็คือเสียงแคนจากแมนชั่นครับแล้วทีนี้ วันรุ่งขึ้นนะครับ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นครับพี่
คือ
พี่โนครับ แม่จากตัวบวมสายน้ำเกลือไม่ได้ใส่แล้วหมอบอกว่า
ไม่รอดแน่ทำใจแล้ว
ให้ทำใจแล้วครับผมปรากฏว่าอยู่ๆตัวยุบเลยครับ ยุบแล้วก็ กลับเกือบมาเป็นปกติเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แล้วหลังจากนั้นเห็นบอกมะเร็งเนี่ยแทบจะหายไปเลย
ใช่ครับผมผ่านเคมีบำบัดเรียบร้อยมะเร็งหายขาดครับ
หายขาดด้วย
ใช่ครับ
อ้าวแล้วก็กลับบ้านได้ปกติ
แล้วไง
อ่าอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณสามวันค่อยกลับครับแต่แต่ก่อนจะกลับมีเรื่องตลกนิดนึงครับ
ครับ
<laughs> คือพอเอ่อหายเสร็จปุ๊บแม่ก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยครับ
อ้าว
คือ ปกติแกจะไม่กินแบบของแสลงคือแกลุกขึ้นมาแล้วก็จะพูดว่าเออแม่อยากกินลาบเลือด อยากกินก้อยตับ อยากกินอะไรที่แบบแปลกๆอ่ะ ซกเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งแกไม่กินแกไม่ใช่เป็นคนกินอาหารแบบนี้
แกแกไม่ค่อยไม่ค่อยกินครับใช่แกก็กินได้แค่คำสองคำครับผมก็ก็ไม่กิน
อ่า
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นแกก็กลับมาอยู่บ้านปกติ
ก็กลับไปอยู่บ้านครับผมอยู่บ้านได้ปีกว่าๆกับสองปีเลยครับ
เป็นยังเห็นบอกคุณแม่เสียแล้ว
คือ อ่าพอดีช่วงเทศกาลนะครับผมออกพรรษาแล้วจะมีรำวงย้อนยุคนะครับก็แม่ก็ไปร่วมสนุกด้วยครับผมพอไปร่วมสนุกด้วยก็ เอ่อน้องๆก็ไปด้วยทุกคนญาติก็ไปด้วยก็ขึ้นไป พอขึ้นไป ก็ฟ้อนอยู่อะครับอยู่ๆแกก็ทรุดลงตรงเวทีเลยครับ ก็เสียชีวิตตรงนั้นเลยครับ เป็นโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันเพราะว่าผลจากการทำเคมีบำบัดนะครับผมทำให้หัวใจโตแล้วก็มีลิ้นหัวใจรั่วครับผมแล้วทีนี้น่าจะเป็นช่วงที่แกสนุกด้วยแล้วก็ ช่วงเทศกาลด้วยคงจะยุ่งๆแล้วก็คงจะลืมกินยาเพราะว่าจะมีกินยาหัวใจตลอดชีวิตนะครับ
อืมอืมแต่แล้วก็แต่ก็ไปด้วยการมีความสุขแหละเพราะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
ครับ ไปมีความสุข ใช่ครับ
เนาะ
ก็คือนอนแบบหน้ายิ้มไปเลยครับครับ
อืมเอาล่ะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวได้มาร้องเพลงให้เราฟังอ่ะมีเงินรางวัลมอบให้ ห้าพัน บาทเอาถ้าอย่างนั้นมาพบกับวงล้อแจ้งเกิดของเรานะครับ และถ้าวงล้อพร้อมแล้วก็หมุนเลย อ้าวแอร์จะร้องเพลงอะไรครับวันนี้
วันนี้นะคะแอมมากับเพลงน่ารักน่ารักอยากให้ร้องให้แม่ฟังด้วยแล้วกันอ่ามากับเพลงสาวเทคนิคค่ะ
โอ้ อ้าวถ้าอย่างนั้นออฟต้าล่ะครับจะเอาเพลงอะไรมาสู้
เอาแบบปวดช้ำนิดนึงนะครับผม ของมั่นเป็นของขวัญครับ